ก่อนที่จะไปรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ หรือกด Subscribe ให้กันก่อนนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกครับพบกับผมโทนบางแคนะครับในรายการหยิบกล้องส่องพระ เจอกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับเวลา 9:30 น.โดยประมาณนะครับเจอกันแล้วเหมือนเดิมนะครับเอาความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับพระเครื่องต่างๆไม่ว่าจะเป็นพระใหม่พระเก่าพระยอดนิยมพระพื้นๆนะครับที่น่าสะสมน่าสนใจมาแบ่งปันความรู้ให้กันนะครับจะได้เล่นแบบพระแบบถูกทางเล่นแบบมีแนวทางเล่นแบบมีคนชี้แนวทางให้ท่านได้นะครับเอาของผมเป็นไกด์ไลน์ได้ในการสะสมพระนะครับวันนี้เหมือนเดิมครับผมเอาของหายากต้องบอกว่าเป็นของหายากที่สุดของ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9นะครับวันนี้ผมเอามาให้ดูนะครับเนื่องจากว่าเป็น ปกติผมไม่อยากให้ดูหรอกนะครับเพราะว่าผมเอาไว้ ผมเอาไว้เวลาผมซื้อสะสมคนเดียวอะไรเงี้ยแต่วันนี้ผมก็อยากเปิดเผยนะหลายๆอย่างผมก็มาเปิดเผยให้นะครับวันนี้ผมมาเหรียญรุ่นแรกนะต้องใช้คำว่ารุ่นแรกที่สมัยพระองค์ท่าน ยังมีชีวิตอยู่นะครับ นี่คือเหรียญ ครั้งแรกที่สร้างเป็นพระบรมฉายาลักษณ์ท่านนะครับเขาเรียกว่าเหรียญนะครับพระราชพิธีบรมราชาภิเษก2493เป็นเหรียญครั้งแรกและปีแรกที่ท่านได้ขึ้นครองราชย์นะครับปี93 นะครับนี่คือเหรียญที่บรมราชาภิเษกท่านนะครับเหรียญนี้นะครับหน้าก็เป็นหน้าตรงนะครับก็จะมีต้องบอกว่าเป็นเหรียญอาร์มนะครับบางท่านไม่เคยเห็นนะ เป็นเหรียญหายากแล้วก็มีของปลอมของเลียนแบบเยอะมากนะครับเหรียญนี้นะครับท่านดูครับวิธีการดูไม่ได้มีอะไรมากมายเลย วิธีการดูนะครับดูหนึ่งเลยความคมชัดนะครับ ความคมชัดที่หน้าเหรียญนะครับดูตาของพระองค์ท่านนะครับดูตานะท่านดูตานะ ล่องตาลึกๆเห็นไหมครับเม็ดตาคมๆ นะครับ เม็ดตาคมๆนะครับเห็นไหมครับรายละเอียดตรงจมูกตรงปกคอเสื้อเนี่ยเป็นสันเหรียญแบบนี้เขาเรียกว่าเหรียญที่ใช้การปั้นย่อพิมพ์นะครับปั้นย่อพิมพ์เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับมันก็จะมีความสูงความต่ำความนูนนะครับที่คมมากๆนะครับคมมากๆเพราะเป็นเหรียญกระสาบ นะครับพวกเครื่องพวกนี้นะครับมันจะดูคล้ายๆลักษณะว่า เขาเรียกว่าตื้นนะครับดูแบบ ดูเบอร์นะครับดูเบอร์แต่ลึกนะครับดูเบอร์แต่ลึกนะครับและที่สำคัญนะครับตรงนี้นะครับเวลาท่านส่องไปนะครับ พื้นนี้นะครับตรงนี้นะ ตรงเสื้อนะมันจะมีวงเดือน อันนี้ต้องสำคัญนะวงเดือนนี้ต้องคม นะครับวงเดือนตรงนี้ต้องคมเลยนะครับเนี่ยเห็นไหมครับเห็นลายวงเดือนไหมครับตรงเสื้อนะครับเห็นไหม เป็นลงวงเดือนเลยนะครับเป็นวงเดือนเส้นเล็กๆเลยเห็นไหมครับ นี่ต้องคมมากนะครับ นะครับเห็นไหมครับ นี่ครับคมมากนะครับพื้นเหรียญตึงเรียบนะครับตึงเปี้ยเลยนะครับตึงเรียบเลยนะครับ แล้วก็จะเป็นเนื้อเงินกระไหลทองทุกเหรียญนะครับ เป็นเนื้อเงินกระไหลทองทุกเหรียญแล้วก็มีเหรียญทองคำนะครับทองคำก็จะหายากนะครับ มีเหรียญทองคำด้วยนะครับ รุ่นนี้ นะครับขอบเหรียญนะครับเป็นมูลสันนะครับมีรายละเอียดเล็กๆอยู่นิดหน่อยนะครับ เป็นรอยขนแมวเล็กๆตามสันนะครับ ขอบสันนะครับเส้นในตรงนี้สำคัญมาก นี่ครับเส้นในตรงนี้นะครับเส้นในนี้นะครับเป็นสันคมมากของเก๊เนี่ยไม่คมนะ ต้องมีเส้นในเขาเรียกว่าเส้น ถ้าเกิดว่าภาษาเซียนเขาเรียกว่าล่องแผ่นเสียง นะครับเส้นล่องแผ่นเสียงเนี่ยคมมากเห็นไหมครับ มีเส้นซ่อนอยู่ข้างในเห็นไหมครับคมเห็นไหม นะครับ จดไปเลยเห็นไหมครับ มีทั้งเหรียญนะครับ มีทั้งเหรียญแล้วก็มีทุกเหรียญนะครับวิ่งยาวเลยนะครับเห็นไหม วิ่งยาวเลยนะครับเห็นไหมครับ นะครับเสร็จปุ๊บนะครับดูหูเจาะนะครับหูเจาะก็จะหูเล็กๆนะครับหูเล็กๆนะครับแล้วห่วงเนี่ยนะครับถ้าห่วงเดิมจะเป็นอย่างนี้เลยเขาเรียกว่าเล็กไปใหญ่นะครับเขาเรียกว่าห่วงหยดน้ำนะครับหยดน้ำนะครับ ห่วงสไตล์หยดน้ำนะครับเนี่ยเห็นไหม เห็นห่วงสไตล์หยดน้ำไหมของแท้จะเป็นห่วงสไตล์หยดน้ำแบบนี้ นะครับเส้นด้านบนนี่คมๆนะพื้นนี่จะเป็นเส้นขนแมวคมๆเลยเห็นไหมครับ คมๆเลยเนี่ยมีเส้นซ้อนเห็นไหมครับ พลิกหลังนะครับพลิกหลังนะครับพลิกหลังก็จะเป็นพระปรมาภิไธยพปลเห็นไหม นะครับ นะครับนี่ครับแล้วก็มีเส้นซ้อนคมๆเส้นต้องเป็นสันเลยนะ พื้นนะครับคมมากนะครับตัวหนังสือนี่คมชัดเป็นแท่งเป็นสันนะครับ แล้วก็มีเส้นขนแมวนะครับหรือว่าเส้นสายฝนนะครับ ตามตัวหนังสือนี่เพียบเลย นะครับและข้างครับ ข้างเนี่ยนะครับลักษณะก็จะคล้ายๆเหรียญเขาเรียกว่าเหรียญ ปั๊มแล้วแต่งข้างเหมือนเหรียญอะไรนะเหมือนเหรียญเขาเรียกว่าเหรียญ เสด็จกลับ บางอันก็จะเป็นสันเลยนะครับบางอันก็จะเป็นสันเลยนะครับ เป็นแบบกระสาบนะครับปั๊มแต่งข้างนะครับ ก็บางอันก็จะเป็นสันนะเหมือนมีตะเข็บเลยนะครับบางเหรียญนะบางเหรียญ นะครับก็จะแต่งตะไบอย่างเงี้ยนะครับแต่งเก็บนะครับประมาณนี้นะครับเหรียญนี้หายากมากนะครับพระราชพิธี 2493 นะครับถือว่าเป็นเหรียญ ครั้งแรกที่เป็นพระบรมฉายาลักษณ์ของพระองค์ท่านนะครับ สร้างเพื่อนะครับในงานบรมราชาภิเษกให้ที่ระลึกแก่ข้าราชการนะครับข้าราชบริพารต่างๆนะถือว่าเป็นเหรียญหายากหนึ่งเหรียญนะครับต้องบอกเลยว่าหายากมากๆนะครับเหรียญนี้หายากมากๆนะครับหลักแสนนะ ใครมีแบบนี้ก็หลักแสนนะครับ ใครมีแบบนี้นะครับผมรับเช่านะใครมีแบบนี้ผมรับเช่านะครับแล้วก็ผมรับเช่าพระทุกอย่างอยู่แล้วนะครับพระที่เป็นยอดนิยมเหรียญที่ระลึกต่างๆที่เป็นยอดนิยมเนาะผมรับเช่าอยู่แล้วนะครับก็ถ้าจะปล่อยพระให้ผมเช่าก็ส่งมาที่ Line แอดนะครับ TONE8888 ใส่ at sign ข้างหน้าด้วยนะครับถ้าจะติดต่อผมเนี่ยติดต่อ Line แอดช่องทางเดียวนะติดต่อ Line แอดช่องทางเดียวส่งรูปมาก่อนถ้าผมสนใจพระท่านผมจะติดต่อกลับและแอดมินจะติดต่อกลับถ้าแอดมินโทรไปนัดไปนะครับแต่ตอบท่านว่าให้เอาพระนำมาดูที่ไหนนัดที่ไหนขอเบอร์ติดต่อโทรคุยอะไรก็แล้วแต่นะครับใน LINE แอดแสดงว่าเป็นแอดมินผมทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าเกิดว่าแอดมินไม่ติดต่อเนี่ยแสดงว่าผมยังไม่สนใจพระท่าน ถ้าผมจะสนใจพระท่านผมต้องติดต่อไปนะครับถ้าไม่ได้ติดต่อเนี่ยไม่ต้องมาหรอกครับบางทีมันเสียเวลาเนาะนะครับมันเสียเวลาบางทีแต่ก็แล้วแต่ครับถ้าท่านอยากมาก็มาได้วันจันทร์วันพุธวันพฤหัสผมอยู่ที่สตูแห่งนี้อังคารศุกร์อยู่พันทิพย์นะครับแต่มาแล้วบางทีมันเสียเวลานะคือส่งมาก่อนถ้าสนใจแล้วจะติดต่อกลับนะครับโอเคครับก็ส่งมาได้เรื่อยๆนะครับจะดูให้ตลอดนะครับหลังจากไลฟ์นี้ผมก็ไปดูไลน์ต่อนะครับขอบคุณมากๆทุกการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ใน YouTube เนาะครับขอบคุณทุกช่องทางจริงๆนะครับขอบคุณจากน้ำใจทุกท่านจริงๆนะครับแล้วมาเจอกันครับกับผมโทนบางแคครับสวัสดีครับ
ผลิตรายการโดย ทีอมูเลตสตูดิโอและบริษัทพระเครื่องเมืองไทย
เอาละครับเพื่อนๆครับไม่ต้องคิดมากแล้วครับ ใครที่ยังไม่จองหนังสือพระเครื่องเมืองไทย100 ล้านยอดนิยมเล่ม2ต้องจองแล้วครับผมบอกเลยว่าถ้าหมดแล้ว ไม่มีสิทธิ์แล้วนะครับในราคา 2,500 บาท นะครับ 2,500 บาทกับความรู้ พระเครื่องกว่า 400 องค์ภาพชัดๆมุมชัดๆมุมจัดแจ้งแล้วชี้จุดจ่ายตังค์ชี้ตำหนิให้เพื่อนๆได้ดูกันแบบชัดเจน เอาว่าซื้อเล่มนี้แล้วเป็นเลยข้อแตกต่างเล่ม1กับ2นะ เล่ม1เนี่ยนะครับเล่ม1เนี่ย เวลาเราเปิดมาแล้วเนี่ยเราจะเจอแต่รูปภาพพระนะครับรูปภาพพระ และก็ QR code ที่จะสแกนไปที่ YouTube แต่เล่ม2คุณรู้ไหมครับ มีรูปภาพพระแล้วนะครับมีรูปภาพพระเสร็จแล้วเนี่ยสแกนปั๊บเนี่ยไปดูพระองค์นั้นๆเลยใน YouTube นะครับและชี้ตำหนิจุดจ่ายตังค์ให้ท่านเป็นทันทีนะครับเล่ม2นะครับต้องบอกว่า เจาะลึกชี้ตำหนิจุดจ่ายตังค์ทุกอนู เป็นเลยแน่นอน ดีกว่าลงคอร์สเรียนด้วยซ้ำซื้อเถอะครับถ้าท่านไม่ซื้อตอนนี้ผมบอกเลยว่าท่านจะ คุยกับเขาไม่รู้เรื่องและท่านจะบอกว่ารู้งี้จองสัก100 เล่มอย่าใช้คำนี้ครับ
สนับสนุนโดย บริษัทพระเครื่องเมืองไทยจำกัด หน่วยกู้ภัยมูลนิธิสยามนนทบุรี วัดราชประคองธรรม ร้านพระเครื่องนพดล พันทิพย์งามวงวาน ร้านพระเครื่องประเสริฐ โดยออสเลี่ยมทอง นิตยสารพระท่าพระจันทร์ หนังสือพระดีการันตีพระแท้ โดยทีมงานนิตยสารพระท่าพระจันทร์ พบกับการออกบัตรรับรองพระแท้รูปแบบใหม่ ที่มาพร้อมเทคโนโลยีใหม่ ป้องกันการปลอมแปลงอย่างมีประสิทธิภาพ ไม่ว่าจะเป็นพระใหม่หรือเก่า เราบริษัทพระเครื่องเมืองไทย ร้านพระเครื่องโทนบางแค เจ้าสัวสยาม พร้อมรอให้บริการท่าน หากท่านใดสนใจ ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ เพจโทนบางแค FC หรือโทร 02 953 5587 สนใจติดต่อโฆษณาโทร 087 349 6028